ວ້າວນະ ໃส่หัวหมูนะเนี่ย
เกิดมาเป็นคนบ้านดงบ้านป่า
มื้อนี้ Pailinsai จะพามาชมบรรยากาศยามแลงอยู่จุดใจกลางนครหลวงพระบางเนาะในมื้อบุญออกพรรษาเนาะ อ่าเป็นตอนแลงๆนี่เนาะก็จะมีผู้คนเนาะมารออยู่อ่าแถวตลาดกลางคืนนี่อย่างคึกคืนเลย เพราะว่าจะเป็นอ่าแขกภายในและต่างประเทศเนาะพากันมาไล่เลยนะวันนี้ เดี๋ยวจะพาย่างเข้าไปชมเนาะอ่าบรรยากาศอยู่ที่ลาดแหลงเนาะเบิ่งอาหารการกินและผู้คนในมื้อนี้เนาะว่าจะหลายส่ำใดเนาะเข้ามานี้จะเป็นสวนลาดแหลงเนาะซึ่งว่าจะเป็นจุดที่เพิ่นขายอาหารการกินเนาะอยู่จุดใจกลางนครหลวงพระบางนี่เนาะเพิ่นก็จะเปิดตอนแลงๆเนาะประมาณประมาณห้าหกโมงประมาณนี้ตอนแลงเนาะมันก็จะมีผู้คนมาเลาะเนาะซื้ออาหารการกินอยู่ที่ลาดแหลงนี่ไล่เลยเนาะเพิ่นก็จะมีโต๊ะให้นั่งเนาะเนาะส่วนว่าตอนนี้มันก็จะมีการปรับปรุงใหม่ใส่ไฟเนาะจะหุ่งแล้วก็มีซีซั่นก็เก่าเนาะในเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นครึมๆแด่เนาะแต่ว่าตอนนี้มันจะใส่ไฟใส่ไฟอ่าอย่างมีซีซั่นเลยเนาะ
Sag mal, sie soll winken, wenn ich.
นี่นะอ่าอยู่นี่ก็จะขายอาหารเป็นอาหารทะเลเนาะนี่เนาะมีหลายๆอย่างเนาะอาหารการกินก็มาสั่งอาหารการกินอยู่อ่าภายในลาดแหลงนี่แล้วก็มานั่งกินนี่เนาะได้มีแขกมาแต่ยุโรปก็หลายเนาะนี่เนาะคือมาช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง high season อ่าจะมีนักท่องเที่ยวเนาะมาแต่ยุโรปมาเที่ยวหลายเลยบรรยากาศและซีซั่นเนาะคึกคืนเลย อ่าอยู่จุดนี้เนาะจะเป็นนักท่องเที่ยวเนาะมาแต่ยุโรปเนาะ อ่า พากันสร้างอาหารกันกินเนาะมานั่งกินอยู่นี่เนาะแก้มเบียร์ลาวไว้นำเนาะสุดยอดเลย สีสันในมือบุญออกมาซ่าเนาะอ่าอยู่จุดนี้มันก็จะขายเป็นพวกน้ำปั่นเนาะน้ำปั่นหมากไม้สดอ่าจะมีค่ายอยู่นี้เนาะค่ายเฟอร์นะเฟอร์ข้าวซอยเนาะหลายอย่างเลยเนาะนี่เนาะมาเลือกซื้อเลือกซิมเลือกกินได้เนาะมีปิ้งในบาร์บีคิวนะมีหลากหลายเนาะบาร์บีคิวมีผักมีชิ้นมีอย่างหลายๆอย่างเนาะมีต่างประเทศมันก็มาสร้างมาซื้อมีปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งไก่ข้าวเหนียวนะตำมังหงย่างก็มีเนาะอ่าอยู่นี่ก็มีปิ้งปิ้งปลาหมึกนะนะว้าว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 เนาะนักท่องเที่ยวบักละลายเนาะมาแต่ยุโรปเนาะช่วงนี้ไล่เลยแต่ว่าตอนนี้เนาะการท่องเที่ยวอยู่ที่หลวงพระบางนี่ก็ถือว่าอ่าเริ่มฟื้นตัวแล้วเนาะนี่จะเป็นอาหารแบบเกาหลีเนาะอืมอ่าบ่ต้องไปที่เกาหลีเนาะมาที่หลวงพระบางนี่สามารถมาซิมได้เนาะอ่านี่จะเป็นติ่มซำติ่มซำมีหลากหลายอาหารเนาะอาหารก็จะเป็นแบบอาหารแบบกินกินแบบง่ายๆเนาะสบายสบายเนาะซื้อเลือกซื้อแล้วก็สามารถมานั่งเนาะมีโต๊ะอยู่นี่เนาะโต๊ะสถานที่กว้างๆสะดวกสบายเนาะ บรรยากาศ นะนี่จะเป็น ไอศครีมนะ โอ้ว้าวนะ คึกคืนเลยฮะ ทีนี้เขามีเขาเขาเขาขาหมูยังเนาะ หมดแล้วโอ้โหดีค่ายดีเนาะแขกไล่ ข้าวขาหมูอันนี้ไก่ทอดเนาะ อ่า อันนี้ไก่ทอดข้าไก่วะเนี่ย ตาแซ่บเลยเนาะ ครับ เลือกซื้อกินได้เนาะ นี่เป็นข้าวนมอะไรนะ หลากหลายเลย เออนะ บรรยากาศ คึกคืน มันก็จะมี หลายๆคนเนาะมันก็พากันไปย่างเลาะตลาดกลางคืน เนาะซื้อเครื่องซื้อของอย่างเมื่อยแล้วก็พากัน มาจุดนี้เนาะมาซอก ซื้ออาหารกันกินกินแรงเนาะ ได้แล้ว ซึ่งว่าเรา เข้าไปทางในหอมน้อยนั่นก็จะเป็นจุดที่ว่า เพิ่นขายอาหารกันกินแบบบ้านๆเนาะก็สามารถเข้าไป เนาะไปรอซิมอาหารกันกินแบบบ้านๆได้เนาะ นี่นะ
Quần áo đây đó là bán đồ ăn thôi.
อ่าเราเข้ามาทางฮอมน้อยๆนี่เนาะก็จะเป็นจุดที่เพิ่นขายอาหารกันกินแบบบ้านๆนะเราก็สามารถมาเลาะซื้อมาเลาะซิมได้นะ
ขนมครก
บายดีขนมครกเนาะอ่าเฮ็ดใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยเนาะนะก็จะมีหลายอย่างนะปันมากไม้อ่ะมีหลายๆคนเนาะก็พากันมาย่างเลาะ
เสื้อสลาย
ย่างซิมอาหารแบบบ้านๆเนาะอยู่ภายในห้องนี้นะถึงว่ามื้อนี้ก็ไล่เลยเนาะคนจะมาไล่นะ
อันนี้เขาก็ปลุก
อ่ามีพวกมากไม้เลยนะนี่นะนะไม้มากม่วงอืมมีมีอย่างนี้ไส้อั่วไส้อั่วเลือดนะมีไก่ไส้กรอกหมู <laughs> มาเลยเนาะเราสามารถมาซื้อแล้วก็มานั่งกินแล้วมันก็จะมีโต๊ะให้เนาะมีโต๊ะอยู่ย่านนี้เนาะนี่ในนี้นะจะมีขายอาหารหลากหลายชนิดเลยเนาะอันนี้ยำนั่งเนาะนี่เนาะยำนั่งมีแก้วหน่อส้มอบอแกงหน่อไม้เนาะนี่นะแกงหน่อไม้ใส่ยานางเนาะแต่แซ่บเลยเนาะแกงมีหยังเนาะมีออร่ามีคั่วว้าวนะเดี๋ยวนี้มีน่าจะฮอตประมาณสาวสามสิบอย่างเลยนะสามารถมาเลือกซื้อแล้วก็เอามานั่งกินอยู่นี่ได้เนาะมีหลายๆคนเนาะก็พามานั่งกิน มันจะมีโต๊ะอยู่นี่เนาะอันนี้จะเป็นพวกปิ้งเนาะนี่เนาะมีปิ้งอ่าตับไก่นะเครื่องในไก่
อันนั้น
อันนี้ไส้อั่วหมูเนาะนี่นะไส้อั่วหมูมีปิ้งไก่ปิ้งปลาตำบักฮง
เจ้าก็อันหนึ่ง
เนี่ยตำบักฮงเนาะหลวงพระบางครับมันจะมีมักเขือมีมักถั่วมีมักเลนเนาะสูตรผสมเนาะหลากหลายหลากแซ่บเลยเนาะ
So on the, on, on the beginning of the ride. Yeah, it's really, it's, it's like eight, eight thousand.
อยู่นี่จะขายพวกข้าวซอยเนาะข้าวซอยเฟอข้าวเปียกถ้าอยากกินแบบร้อนๆนะก็สามารถมานั่งกินเลือกกินอยู่จุดนี้ได้นะอันนี้น้ำมักเกียงน้ำมักเกียงสดเลยนะนี่นะ เอ่อเกียงไอ้เกียงแซ่บเนี่ยจะเป็นมักเกียงมาแต่เมืองลำบางเนาะส่วนหลายเนาะ แล้วก็จะมีต่ำเนาะ ต่ำหลวงพระบาง สูตรต่ำมังหลวงบางเนาะก็จะซอยไปเฮ็ดเอ่อเป็น อันน่ะเปียงใหญ่ๆเนาะเป็นเอกลักษณ์นะ ก็จะใส่น้ำปูเนาะได้
หลายปีจึงได้มาพอ จนเจนอเฮาจึงได้พบกัน พ่อแม่พี่ป้าน้า เดนาอยู่กระเสริมสำลานผู้เยอะอย่าเยอะมิ่งมัน สายน้ำผ่านสบายสบายก่อนนา โอ้เสียงทองลานสา หวันใจชาวลาวทั้งชาติเจ้าอยู่สง่าองอาจ เรากันจากมีชีวิตชีวา พรโฮมเสื้อเผาพงพันหาแพ้กันเถิงยัง จำปา ขอให้ดู
อ่าซึ่งว่าอยู่ตามเส้นทางนี้เนาะก็ เพิ่นจะขายเป็นพวกเสื้อผ้าเนาะ เครื่องที่ระลึกหยังต่างๆเนาะ มีคนหลายๆเลยมื้อนี้เนาะ แต่ว่าคึกคื้นเป็นพิเศษเลย
เวลาเรามาบาท แล้วตะกี้เราก็เป็นพุทธเนาะแล้วก็ใส่อย่างเดียว
어디 갔어? 언니 언니 이런 거는 너 안 늘어나서 자동차.
เอานะหลายนะคนเนาะ มาเลาะมาซื้อเครื่องฟ้าข้องตอน อย่างต่างๆเนาะที่ เป็นเอกลักษณ์ อยู่ที่ หลวงพระบางนี่เนาะ ก็จะมีหลากหลายเนาะมันนะมาขาย นะ จะเป็นธงเนาะนี่เนาะ ธงพายงามๆเนาะ ที่มีสีสันและเอกลักษณ์นะ
Yeah, late and much.
นะมายามได้ก็ คึกคืนนะ และโดดเด่นเลยอยู่ที่หลวงพระบางนี่เนาะบ่เบื่อเนาะมาหลายๆเทื่อก็ ยังตื่นเต้นคือเก่าอยู่เนาะจะมีผู้คนมาเลาะ นะโดยเฉพาะนี้จะเป็นช่วงที่ยามบุญเนาะจะมีคนมาหลายเลย นะเช่นว่าจะเป็นบุญ เอ่อออกพรรษานี่เนาะหรือว่าบุญช่วงเหือเดือนเก้า โดยแล้วก็ ที่เด่นก็มู่นะจะเป็นช่วงบุญปีใหม่ลาวเนาะ คนจะมาเที่ยวหลวงพระบางนี่ ถือว่าหลาย นะ
위에 있지 않아
นะช่วงนี้ก็จะปรากฏเห็นมี แขกมาแต่เกาหลีนะเกาหลีจีน ก็หลายคือกันเนาะช่วงนี้เนาะ ก็เริ่มกลับมาคึกคืนอีกแล้วเนาะ การท่องเที่ยวอยู่ที่หลวงพระบางนี่
막상 할머니들? 아니. 그러면 아, 음. 아니 이제 쇼핑 저리 가. 쇼핑 한 번, 한, 한두 번 있어. 거기가 많지.
อ้าวเบียดกันเลยนะคนไล่นะ
แสนแปดอันนี้นะ ค่ะไปเปลี่ยนตัวซะ เจอเราอยู่สิ เออ
นำมาแล้วบอก ไปใส่ละ
I should wait for him.
So how do you access it?
Not, not this one.
ว้าวนี่นะใช้เวลาเติมเนาะที่มาย่างเลาะ นะจุดตลาดมืดบอนที่เพิ่นค่ายเครื่องนี่นะคนก็จะไล่เลย นะ ย่างไหวกับอะไรนะ ໃນມື້ນີ້ເນາະຢູ່ຈຸດໃຈກາງນະຄອນหลวงพระบางนี่ก็จะมีสีสันเป็นพิเศษเลยเนาะก็จะมีผู้คนเอามาเลาะไล่เนาะลาเพิ่นก็จะมีการไต้โคมไฟนะอยู่อ่าเลียบเส้นทางจุดใจกลางตัวเมืองนี่เนาะก็จะมีห้างอาหารอย่างต่างๆเนาะเพิ่นก็พากันไต้โคมเนาะเพื่อสร้างบรรยากาศและมีสีสันอย่างงดงามไอ้นะไต้โคมไฟเนาะหลายๆจุดเลยนะนะไต้โคมไฟงามๆเนาะอยู่ต่อหน้านี่นะว้าวนะอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ในค่ำคืนมื้อนี้เนาะอยู่ที่ใจกลางนครหลวงพระบางนะแถวยานนี้ก็จะเป็นห้างอาหารเนาะมีห้างอาหารเอ่อหลายๆห้างเลยนะจะมีอาหารแบบเอ่อเวสเทิร์นเนาะก็จะมีลาวๆและเนาะหลายๆห้างเนาะสามารถมานั่งเนาะนั่งกินซิมได้เนาะหลายๆห้างเลยอยู่จุดใจกลางตัวเมืองนี่เนี่ยแล้วก็ใต้โคบเนาะสีสันหลากหลายก็โอเคนะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี